สวัสดีครับ ผมดรจริยาจันปานนะครับ เป็น Chief Innovation Officer จากบริษัท ACIS นะฮะ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นพอดแคสต์ในหัวข้อที่ อาจจะ relate กับ เหตุการณ์ที่ ทุกท่านเผชิญอยู่นะครับ นะฮะก็คือเรื่องโควิดนะครับโควิด -19 นะฮะซึ่งก็ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ นะครับ work from home อยู่แล้วนะฮะแล้วก็หลายๆท่านก็มีการไปฉีดวัคซีนอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็คงมาคุย เรื่องโควิดที่มันอาจจะเอา framework ในแง่ของ Cyber Security เนี่ยมาเกี่ยวข้องได้นะครับ ซึ่งก็เราก็คงจะยกตัวอย่างตัวที่ค่อนข้าง นะครับเป็นที่นะครับยอดฮิตนะครับในเมืองไทยที่ถ้าเกิดพูดถึง framework เรื่อง Cyber Security ก็นิยมจะใช้ตัวนี้อ้างอิงนะครับ ก็คือ NIST นะครับนะหรือบางท่านจะเรียกว่า NIST นะครับ ซึ่งตัว NIST Framework เนี่ยหรือ NIST Cyber Security Framework เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกรอบการทำงานนะครับที่ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยนะครับเป็นที่นิยมมากนะครับ ซึ่งก็ ก่อนหน้านี้ก็คือจะถูก deploy นะครับหรือถูกนะครับ regulate จากทางอเมริกานะครับทางสหรัฐเนี่ยนะครับที่ทำกันเยอะนะครับ ถ้าฝั่งทางยุโรปเนี่ยเขาก็จะใช้ frame อีกตัวหนึ่งชื่อ Cyber Essential นะครับนะ ซึ่ง framework ดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมมากนะก็ขยาย บริษัทที่เริ่ม implement เนี่ยก็ค่อนข้างหลายที่มากทั่วโลกนะครับ ซึ่งรวมถึงในเมืองไทยด้วยนะครับหลายองค์กรก็ เริ่ม implement นะครับตัวนี้นะครับอย่างเท่าที่ผมทราบ regulator นะครับในเมืองไทยนะครับ ก็มีการเอา framework ตัวนี้มาใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มของนะครับธนาคารนะครับนะหรือภาคประกันเนี่ยนะครับ ก็มีหลายที่ที่ implement ไปแล้ว แล้วก็กำลังเริ่ม implement ก็มี นะครับนะแล้วก็อาจจะมีในกลุ่มที่เป็น manufacturing นะครับนะที่มาตั้งที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ มีบริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อย่าง ฝั่งทางที่เป็นบริษัทแม่ที่อยู่ฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งยุโรปนะครับ หรือฝั่งอเมริกาก็ตามนะครับ ก็ นะครับเขาก็มีกระบวนการ audit อยู่ทุกปีนะครับนะก็เอา framework ของบริษัทแม่เนี่ยเอามาใช้ก็คือตัว NIST นี่แหละนะครับ ซึ่ง concept ของมันเนี่ย framework เนี่ยนำ framework ตัวนี้นำเสนอหลักการและแนวปฏิบัติเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ มีการยกระดับนะครับความมั่นคงปลอดภัยขององค์กรนะครับในภาพรวมนะครับ มีการวางแผนป้องกันตรวจจับนะตอบสนองต่อภัยคุกคามนะครับ อย่างเป็นระบบนะครับ มีเป็น systematic นะครับ อย่างที่เราเคยเห็นอยู่ว่า เมื่อเกิด incident ก็ help desk แจ้ง มีการ escalate นะครับ หา service support tier 2 tier 3นะครับนะ incident เกิดบ่อยๆก็นะฮะอาจจะนะครับ turn มาเป็น problem อะไรอย่างนี้ตาม frame ITIL นะครับนะซึ่งก็จริงๆ concept หลายๆ framework หลายๆ best practice เนี่ยก็จะมีส่วนที่มัน intersect หรือ relate กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง framework ของ NIST เนี่ยก็แบ่งเป็น 5 ฟังก์ชันหลักด้วยกันนะครับ หลายๆท่านก็คง คงอาจจะ ฟังมาแล้วก็ทราบมากันอยู่แล้วนะครับ อย่าง อันแรกคือ identify นะครับ คือการระบุและเข้าใจถึงบริบทนะครับ และต่างๆ เพื่อการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ ซึ่งนะครับความเสี่ยงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลบริหารจัดการต้องมอนิเตอร์อยู่เรื่อยๆนะครับนะซึ่งไม่ว่าเป็น ISO หรือเป็น best practice ตัวไหนก็ตามนะครับ จุดกำเนิดของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องความเสี่ยงทั้งนั้นแหละนะครับ ว่าจะเป็นความเสี่ยงในมุมไหนก็ตาม ในมุม privacy ในมุมนะครับ information security ต่างๆนะครับนะ ต่อมาก็คือ protect นะครับ ก็คือวางมาตรฐานหรือมาตรการการควบคุมเนี่ยนะครับ เพื่อปกป้องระบบขององค์กร นะครับนะมีprocess เรื่องการ detect นะครับ การกำหนดขั้นตอน นะครับ นะ กระบวนการต่างๆ เพื่อตรวจจับสถานการณ์ที่มันผิดปกตินะครับนะมีการ response นะครับ คือการกำหนดขั้นตอนนะครับ ในแง่ของการรับมือ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับนะที่เรา detect เจอเนี่ยนะครับ รวมไปถึง recovery นะครับ ก็คือกระบวนการที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินการได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สามารถฟื้นฟูระบบเนี่ยกลับมานะครับ อาจจะไม่เท่าเดิมก็ได้นะครับ แต่อยู่ในมุมที่production สามารถ run ได้ใน threshold ที่เราตั้งนะครับนะซึ่ง เนี่ยประมาณ 4-5 ขั้นตอนที่เล่ามาเนี่ยนะครับ จริงๆไส้ในมันก็จะมีนะครับ process อีกค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะซึ่งฟังก์ชันย่อยๆพวกนี้นะครับ มันก็จะ relate กับมาตรฐานตัวอื่นด้วยนะครับ อย่างพวก COBIT 5 นะครับ หรือ ISO นะครับ 27001 นะครับนะฮะหรือบางที่ก็อาจจะพูดถึงตัว นะครับตัว NIST SP 800-53 นะครับนะก็จริงๆก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวหยิบตัวนี้เอาไปใช้นะครับ หรือในมุมกลับกันนะครับ ในแง่ของมาตรฐานหรือ framework ตัวอื่นก็มีการหยิบเอา NIST ไปอ้างถึงหรือไป refer นะครับ เพื่อ ให้กระบวนการขององค์กรที่มีการ implement มาตรฐานบางส่วนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาframework หรือตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้งานแล้วทำให้ไม่เกิดความ ทับซ้อนนะครับนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่องค์กรหลายๆองค์กรก็ เริ่มเอามานะครับ เอามา implement เอามา deploy นะครับนะฮะซึ่งก็บางส่วนก็ทำให้ ในมุมของการ response เรื่องไซเบอร์ดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาดูสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยจริงๆ concept ของ NIST ก็ ถ้าเราหยิบเอามาใช้นะครับ หรือเอามา map เนี่ยมันก็พอได้นะครับ อย่าง ในเคสของการ protect นะครับ ซึ่งทุกนี้ก็เราก็ protect กันอยู่แล้วนะครับ ในแง่ไม่ว่าจะเป็นการ work from home ก็ตามนะครับนะหรือการทำ นะครับ home isolate นะครับนะฮะซึ่งแต่ละท่านก็ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ หรือไปที่ไหนก็ตามเราก็ต้องพกแอลกอฮอล์นะครับนะเดี๋ยวนี้ อย่างแค่เราใช้ธนบัตรนะครับธนบัตรบางทีเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็มีนะฮะหรือบางท่านนะครับมีการซื้อของออนไลน์นะครับพัสดุที่ประสงค์เราก็ต้องมีการนะครับฉีดแอลกอฮอล์เพื่อพอเราสัมผัสเนี่ยนะครับจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่ติดนะครับมือเราคือมันไม่ได้ซึมผ่านผิวหนังหรอกแต่ถ้าเกิดเราไปขยี้ตาหรือไปนะครับ มีการแตะต้องอวัยวะบางอย่างที่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยเราก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้นะฮะเรื่องโควิด นะครับนะฮะอันนี้คือในมุม protect ทุกคนก็ protect กันอยู่แล้วหรือในมุม detect นะครับ นะซึ่ง detect ก็มีเดี๋ยวนี้ ก็มีหลายรูปแบบนะครับซึ่ง บางท่านก็คงคุ้นเคยกับศัพท์อยู่แล้วพวก แอนติเจนนะครับนะฮะหรือพวก PCR นะครับนะฮะซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เราต้องมีการตรวจสอบนะครับนะฮะมีการที่ สมมติว่าเราตรวจครั้งแรกไม่เจออาจจะเจอครั้งที่2ครั้งที่3เหมือนกันนะครับนะซึ่งถ้าในมุมของ security เนี่ยก็เหมือนกันนะครับว่าเราก็คงต้องมีการนะครับตรวจสอบนะครับไม่ว่าการทำพวก VA pen test นะครับนะเพื่อให้ระบบไม่ให้ระบบเราเนี่ยมีจุดโหว่มีช่องโหว่ที่ คนไม่ประสงค์ดีหรือแฮกเกอร์ที่เป็นสายดำนะครับนะฮะที่ก็อาจจะเข้ามาโจมตีนะครับนะองค์กรหรือระบบของเราได้นะครับนะ หรือในมุม response นะครับนะซึ่ง แต่ถ้า map กับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเจอแล้วเราเป็น positive เนี่ยเราก็คงต้อง response แบบหนึ่ง negative เราอาจจะบอกว่าเราเป็น response แต่จริง negative เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบ มัน จะมีวันไหนที่เราจะติดบ้างนะครับนะหรือบางที negative ครั้งแรกอาจจะเป็น positive ในการทดสอบครั้งที่2ครั้งที่3ก็ได้นะครับนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นหลายๆเคสอยู่ว่าการตรวจนะครับนะฮะ บางครั้งเนี่ยไม่เจอครั้งแรกเราอาจจะเจอครั้งที่2ครั้งที่3นะซึ่งการ response ในมุมของ positive กับ negative ก็ต่างกันนะครับนะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เรา นะครับอยู่ในโลกใบนี้นะครับจริงๆ framework นะครับหลายๆส่วนทั้งในมุมของไซเบอร์เองก็ตามนะครับหรือในมุมของนะครับ framework เรื่อง IT management จริงๆมันก็มา adapt ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเจอได้ นะครับนะฮะซึ่งดังนั้น สิ่งที่ มนุษย์อย่างเราๆนะครับหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับต้อง เขาเรียกนะ concern ไว้หรือตระหนักไว้ก็คือ ป้องกันไว้นะครับดีกว่านะครับบางทีเราพอเราติดนะครับโรคที่ว่าเนี่ยนะครับนะบางทีเราอาจจะ response นะครับไม่ทันนะครับหรือเราอยาก response มากเลยนะครับแต่ facility นะครับอาจจะไม่พร้อมนะครับนะเปรียบเทียบก็เหมือนเราบอกว่าเราอยาก response แล้วนะครับแต่เราไม่มีเงินซื้อ firewall นะครับไม่มีเงินซื้อ IDS นะครับหรือ SIEM ต่างๆหรือจริงๆอาจจะมีเงินก็ได้นะครับแต่ นะครับอุปกรณ์เหล่านั้นขาดแคลนนะครับดังนั้นนะครับพวกนี้ก็สามารถเอามา map ได้หมดนะครับในแง่ของ framework นะครับหรือมาตรฐานนะครับ นะก็ยังไงฝากไว้นะครับแล้วก็ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะครับถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามนะครับแล้วต้องการคำปรึกษานะครับดีๆจาก นะครับจากทาง ACIS นะในมุมของ Cyber Security นะครับหรือนะครับในแง่ของ Data Protection นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับนะก็นะครับ episode นี้ก็ฝากไว้นะครับดูแลตัวเองนะครับสำหรับโควิด -19 นะครับขอบคุณครับ